บอกเลยว่าสายต่อไปเนี่ยเขาเป็นสายร้องครับผม เขาเนี่ยร้องดีเป็นอันดับหนึ่ง
เมาไม่อยู่ครับ
หนึ่งอะไรครับหนึ่งหัวใจครับ
หลังนี้การซ้อมบทอยู่ป่ะครับเนี่ย
ครับผม
นี่ครับผม นี่วันนี้เจอตัวจริงแล้วเขาก่อนเราได้ดูเทปหนึ่งนะที่ตั้มเขาเลียนแบบผมแล้วก็ผมว่าไม่ค่อยเหมือนหรอก ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ดูนี่เป็นไงบ้าง
ก็
ถามไปเลยแหละ
ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้เนี่ยหาตัวของตัวเองไม่เจอแล้ว
ไม่รู้ว่าการเป็นตัวของตัวเองคือทำยังไง
ไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรคือตัวเราไม่รู้แล้วแยกไม่ออก
ไหนลองสักนิดนึงครับเข้ารายการให้เราหน่อยครับ
สวัสดีครับ ตั้มวราวุธวันนี้กับรายการตามติดชีวิตดาวผมจะพาทุกคนไปเกาะติดชีวิตของศิลปินดาราในประเทศไทยทุกๆคนนะครับผมและวันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ
ถือว่าเป๊ะครับสุดยอดมากครับ
หน้าที่การงานสั่นคลอนแล้วนะฮะ
สั่นตลอดครับน้องๆรู้ไหมแกงส้มรู้ไหมเวลาเราถ่ายรายการเนี่ยแล้วอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะถ่ายรายการอยู่แล้วบางทีเราเทคเยอะอะไรอย่างเงี้ยโปรดิวเซอร์จะทำยกหูโทรศัพท์เราว่าฮัลโหลแกงส้มว่างไหมโชคดีไม่ค่อยว่างโชคดีที่มันไม่ค่อยว่างผมเสียงานไปแล้ว
บอกโปรดิวเซอร์ด้วยว่าตั้มว่างครับ เรียกตั้มไปเลย
ไม่ว่างไม่ว่าง อีกคนนึงครับที่คุณเห็นผมเขาคุณจะช็อกมาก ถามว่าหัวนี่สีอะไร
พี่เห็นเป็นสีอะไรอะคะ
สีแดง
ไม่ใช่สีชมพู
อันนี้คือเดี๋ยวต้องมีโชว์หนึ่งเล่นเป็นพีเรียดด้วย
เฮ้ย ยุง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 เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่า
นี่ว่า
แล้วไง
พี่มุกอะไร
คือถ้าไม่เกรงใจเนี่ยรู้เลยว่าตก
นี่เกรงใจแล้วเหรอคะเกรงใจแล้ว
เกรงใจอยู่เมื่อกี้รู้แล้วถ้าตกนี่ฮาแหละ
ใช่เป็นซีนพีเรียดใช่ไหมพี่เมื่อกี้
เป็นซีนพีเรียดเดี๋ยวต้องมีซีนพีเรียดแต่ว่าหัวสีชมพูก็กำลังคิดอยู่ว่าสมัยนั้นเขามีการกัดสีผมมันเป็นสีชมพูแล้วเหรอ
มันมีพี่เขาเอาแอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างเล็บอะไรสักอย่างมากัดแล้วมันจะเป็นแดงๆแล้วทีนี้หนูก็เลยเอาหัวไปจุ่มน้ำทีนี้น้ำมันเปลี่ยนสีชมพูจริงๆเกิดมาหัวหนูก็เป็นสีชมพูอยู่แล้วพี่หนูเป็นคนผมสีชมพูตั้งแต่กำเนิดพี่
ไปไกลละ
คือจริงๆที่ผ่านมาผมดำมันไม่ใช่เลยเว้ยพี่มันไม่ใช่
ตามช่วยพี่หน่อยตามช่วยพี่หน่อย
ผมขอเสริมครับผมขอเสริมผมบอกเลยถ้าสิ่งนี้พี่เขาไม่รักจริงเขาไม่ทำนะครับ
ถูกมากใช่ไหมพี่ดี
เขายอมอดทนไม่อาบไม่สระผม5 วัน
ดีดีรู้ได้ไง
ดีพี่ว่า5 วันไม่พอพี่ว่าเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวซีดีมีแป้งแผ่นไหม
ทำไมฮะ
พี่กินโรตีสายไหม
ผมบอกแล้วให้ตั้มช่วยผมเนี่ยสุดยอดสุดละ
ไม่เป็นคนหวานๆไงคะ
ไหน กินมันเปรี้ยวๆเค็มๆมาไม่หวาน
เดี๋ยวสิคะพี่รอก่อนขึ้นคอนเสิร์ตค่อยสานะคะทีเดียว
และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาตามติดพวกเขาเหล่าศิลปินเดอะสตาร์กันต่อ อดใจรอชมสักครู่เดียวค่ะ
ยิงเลยพี่ไม่ใช่แล้วพี่
เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือปีน
ปีน ยิงยังไงไม่ใช่ไม่หา นี่ครับ
ครับ
หนุ่มเหนือเมืองน่านผู้สานฝันด้วยเสียงเพลงเป็นไงเป้บ้าง
เป๊ะครับ
ต้องพูดบ่อยมากเลย เป้ไหมครับวันนี้รู้สึกผิวเข้มขึ้นครับไปไหนมาครับ
กลับบ้าน
กลับบ้านมาใช่ป่ะทำไมที่บ้านแดดร้อนเหรอ เป็นไงบ้างกลับบ้านเนี่ยการต้อนรับของเมืองชาวเมืองน่าน
ครับ
เป็นไงบ้าง
อบอุ่นมากครับ อันนี้รายการตามติดชีวิตดาว
ใช่ใช่รายการผมนั่นแหละครับได้ข่าวว่ารายการเราตามคุณไปด้วย
ใช่ใช่
ไปทำอะไรบ้างกลับบ้าน
ก็ไป ไม่ได้ครับ ไปทำบุญครับไปทำบุญไปไหว้พระแล้วก็เหมือนกับไปขอบคุณครับขอบคุณชาวจังหวัดน่านครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็โหวตเต็มที่เนาะ
ใช่
ชื่นใจชื่นใจครับเสียดายผมไม่ได้กลับเลย แต่กลับตอนนี้ช้าไปแล้ว2-3 ปีแล้วครับ คนที่อยู่ข้างๆนี้ฮะเดอะสตาร์คนที่10ของเมืองไทย
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะตบมือด้วย ดูดีมากจริง
กั้งวราวุธ
วรกร แล้วเป็นพี่น้องปืนชี้มา อ๋อเพลงจับครับผมเป็นตำรวจนะฮะก็ฝากติดตาม
ได้เห็นภาพเบื้องหลังการซ้อม 10 Years of Love the Star in Concert ของพวกเขาเหล่า The Star กันไปแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละคนทุ่มเทและก็ตั้งใจมากๆ ส่วนภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตในวันจริงนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้นะครับ เพียงแค่เข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษ กดไลค์นะครับ ก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับ การตอบคำถามทาง SMS นะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับ แล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ6โมงครึ่งถึง7โมงเช้าวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ